สวัสดีครับคุณชอ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณฌอนจะทำอะไรครับ
วันนี้จะทอดไข่เจียวครับ
ทำไข่เจียวให้ใครทานครับ
ของแม่
ให้คุณแม่ อุปกรณ์ของเรามีอะไรครับ หลักๆ
ไก่
ไข่ไก่กี่ฟอง
ไข่ไก่
เอากี่ฟองครับ
สองฟองครับ
สองฟองโอเค one two แล้วก็
ต้นหอม
อะไรนะ
ต้นหอมครับ
ต้นหอม อันนี้คือ
น้ำมัน
น้ำมันพืชนะคะ ตอนแรกคุณฌอนตอกไข่ใ
ใส่ถ้วย
ส่ถ้วย ปอกไข่นี้
เลย ใส่เลย
โอเค ทิ้งตรงนี้ คุณฌอนเช็ดมือตรงนี้ อีกหนึ่งฟอง ลืมไปนะเราต้องใส่น้ำปลาด้วยนะครับ มา โอ้ย คุณฌอนเบาๆหน่อย คุณฌอนลืมใส่อะไร คุณฌอนกดแรงเกินไป
โอ้ โอ้
คุณฌอนลืมใส่อะไร ลืมใส่ชุดอะไร ชุดกันเปื้อน เอาคุณฌอนมาทิ้งนี่ครับเช็ดมือ เช็ดให้สะอาดนะครับ ต่อไปคุณฌอนเอา ต้นหอมใส่เลยครับ
โอเคครับ
เทหมดเลย หมดหรือยัง ถ้าไม่หมดเอามือหยิบลงด้วย ใช้มือเลย แล้วก็ใส่น้ำปลาก่อนนิดนึง คุณฌอนใส่น้ำปลาครับ
หน้าตามันอร่อยมากนี่ครับ
คุณฌอนใส่น้ำปลาหน่อย น้ำปลาก่อน หยอดมันหนักนิดนึงนะคุณฌอน อย่างเงี้ยเขย่า 4 5 6คุณฌอนคนอย่าให้ มันกระเด็นออกมานะ อย่าให้มัน พร้อม ต่อไปก็คือตั้งไฟนะคะคุณฌอน
ตั้งไฟ
ตั้งไฟ
แต่มันกลัวชวนกลัวนะครับ
เดี๋ยวเทน้ำมันใส่คุณฌอนเทน้ำมันใส่ พอแล้ว แล้วก็ทำให้มันทั่ว เดี๋ยวขอเพิ่มไฟอีกนิดนึง ขอซ่อมมา แล้วคุณฌอนก็
ใส่ไข่ลงไปเลย
ใส่ไข่ ต้องจับดีๆนะ แล้วก็
ใส่เยอะ
ช่วยนิดนึงคุณฌอนจับด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย แค่นี้คุณฌอนจับ จับทางนี้ นี่ไง ไฟแรงไปไหม เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนแล้วเราค่อยกลับด้าน เป็นไงหน้าตาน่ากินมาก โอ้ฌอนทำให้มัน
ช้อนทำเอง
ทำให้เป็นรูก่อน เดี๋ยวจะสอนก่อนว่าทำยังไง
ทำก่อน
โอ้ฌอนทำเป็นเหรอ นี่อย่างนี้ทำให้เป็นรูข้างในมันจะได้สุก ขอยืมก่อนแป๊บนึงได้ไหมขอยืมไม่ได้เหรอ ไม่ได้ทำไข่คั่วนะครับวันนี้ ขอยืมก่อน ขอยืมก่อนสิ เนี่ยให้มันลงไปข้างล่างก่อน
ไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียว
น่ากินจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าคนไม่คนนะคุณชอนรอให้มันสุกคุณชอนครับไม่คนครับรอให้มันสุก แล้วเรากลับด้าน สุกยัง น้ำมันจะโดนนะคะคุณชอนมันจะกระเด็นต่อไปกลับด้านครับ คุณชอนซ้อนเข้าไปอย่างนี้ก่อน เนี่ยอย่างนี้คุณชอนกลับด้านพลิก อู้ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง รอให้มันสุกรอให้มันสุกไม่คนนะครับไม่คนรอให้มันสุกเอง
เดี๋ยวค่อยคนใช่ไหมครับ
ไม่คนเลยครับรอตักใส่จานอย่างเดียวจานพร้อมยัง จานเอาจานคุณชอนเอาจานมา คุณชอนครับเอาจานมา เดี๋ยวตักให้นะ
โดนตัก
อ๋อชอนจะตักเองได้เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงขอดูข้างในก่อนสุกหรือยัง ว้าวสุกพร้อมทานแล้วปิดไฟ ปิดแล้วครับ คุณชอนต้องตักอย่างนี้เดี๋ยวซ้อนให้เดี๋ยวคุณชอนเอาเป็นคนตักเองเดี๋ยวซ้อนให้ก่อนซ้อนให้ก่อนเดี๋ยวมันจะร่วงไม่ได้กินสักคน โอ๊ยใจเย็นๆ คุณชอนดู
อร่อย
อู้ คุณชอนครับ คุณชอนครับ
เดี๋ยวใส่น้ำมันนิดนึง
โอ้ยคุณชอนครับดู Good น่ากินมากเลยครับเราไปทานอาหารกลางวันกันเลยไปเลย
ไปเลย
บายบายก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ